สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้พี่แจ๊คจะพาน้องๆเข้ามาดูมาพบกับน้องอะไรนะแนะให้เขาแนะนำตัวเองดีกว่าเพราะพี่แจ๊คไม่ได้ดูละคร
โอเคค่ะ
น้องอะไรนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อยีนค่ะยีนเกวลิน
น้องยีนน้องยีนเกวลินเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเล่นละครไปสองสามเรื่องแล้วบอกสิคะเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะมีเล่นรับลวงหลอนนะคะมิสเตอร์บ้านนาค่ะแล้วตอนนี้ก็กำลังถ่ายเรื่องธิดาแดนอยู่ค่ะ
ธิดาแดนช่องไหนคะ
ช่องสามค่ะ
ค่ะน้องอยู่ช่องสามละครเย็นนะคะ
ค่ะ
น่ารักมากก็วันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไร
วันนี้ทำบราซิเลียนไปค่ะ
พี่เดี่ยวนะคะช่างเดี่ยวมาทำบราซิเลียนหันหลังนิดนึงค่ะรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องสตรอเบอรี่นะไม่ต้องไปหลอกลวงประชาชนนะลูกถอยหลังนิดนึงค่ะอ่าไม่ไม่หนูคะอ่าหนูรู้สึกเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าผมมันมีน้ำหนัก
ก็ผมมันดีขึ้นใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกจะแบบ
แล้วหนูไม่ได้ให้พี่เดี่ยวเขาไล่ผมเหรอ
ค่ะอ๋อพอดีว่ามัน
ไล่ไล่ผมไหมไม่ไล่ไม่ไล่ไม่เลม
มัน continue เอาไว้อยู่
อ๋อวันไหนวันไหนที่หนูมีเวลาให้มาตัดผม layer ต่ำๆนิดนึงนะมันจะได้พองเนาะอันนี้ไดไดไม่ค่อยอยู่เพราะว่าผมเขาไม่ได้สไลด์ค่ะ
ได้ค่ะ แต่ตอนนี้คือดีขึ้นเยอะเลย
เนาะ แต่ดีขึ้นเยอะใช่ไหมคะค่ะโอเคเป็นผู้หญิงไม่อาจเยอะนะคะ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวมันจะโหลดช้า <laughs> พูดเล่นโอเคติดตามน้องนะคะเดี๋ยวพี่แจ็คจะโพสต์รูปนะคะในแฟนเพจ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ